สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวย ฮานอยเนาะฮานอยของวันที่ 27 นะคะ เป็นวันพระวันลอยกระทง เมื่อวานวันโกนไม่เบิ้ลวันนี้จะเบิ้ลไหมเนาะ เมื่อวานนี้เบิ้ลแค่นอยกาชาดหน่อยเดียวนะคะ แล้วก็มาเลขสูงด้วยนะคะ วันนี้ก็พิจารณากันดูเด้อ แต่ใครที่วินในตาราง วินในตารางนี่ปังมากนะคะ วินในตารางเอาปังค่ะ เมื่อวานนี้แอดเจาะเข้านะคะ ไม่ได้เขียน เมื่อวานนี้แอดตัววิ่งรูดไม่ไปไม่ได้เลยเนาะ ตัววิ่งรูด56มานะคะ นี่56มาแทนนะคะ2มาแค่1ตัวนะคะ ตัววิ่งรูดนี่แอดเจาะเข้านะคะ เจาะเข้า3ตัวในตารางเลยนะคะ ดีใจมากนะคะ ช่วงนี้เข้าดีเนาะ3ตัว แล้วก็เจาะเข้าแค่6393นะคะ2หน่วย6393ที่เหลือ7กินหมดเลยนะคะ โอ้7มาโหดอยู่ด้วยเมื่อวาน67 67นี่ครองเมือง ตารางนะคะแอดเจาะเข้านะคะ439 263 36แล้วก็39เนาะตารางเข้านะคะเมื่อวานนี้ตารางเข้า439 263 63 39 16แล้วก็12นะคะใครวินตารางนี่ปังมากเลยเนาะพวกรอบนอกไปไม่ได้เลยนะคะพวกรอบนอกให้ไปหลายๆตัวตายตารางค่ะบทสุดท้ายมาตายตารางกันนะคะเรา โอ้เลิศแท้วะนี่แหละหากินในตารางนี่แหละทุกคนหาจับเอาในตารางนะคะเพราะว่ายังไงในตารางมันก็เป็นเลขสูตรนะคะเลขสูตรรอบนอกตามใจฉันนะคะกว่าสิถือ3ตัวเนาะโอ้ยยากค่ะเนาะพี่น้องแต่ก็ดีก็ถูกค่ะก็ยังได้นะคะก็ยังได้แถมได้ในตารางด้วยเนาะมาดูกันนะคะของวันนี้วันอะไรคะลืมวันนี้ยังกระช่างเถอะวันที่27นะคะวันพระเนาะวันนี้วันที่27นะคะแอดลืมวันอะไรอะวันจันทร์วันจันทร์ที่27นะคะวันพระเด่นนะคะของแอดเด่น3 4 5นะคะวิ่งรูดให้ไป3 4นะคะโอ้หนีจากสูตรไม่ได้เลยค่ะ วิ่งรูดให้3 4นะคะใครชอบ5ไป5ใครชอบ4ไป4ใครชอบ3ไป3นะคะสำหรับเม็ดเดียวเนาะ37 38 39 36นะคะ47 48 49 46 57 58 59แล้วก็56แอดจะกลับหัวให้ทันทีเลยนะคะนี่แอดจะกลับหัว6กับ9ให้ทันทีนะคะทุกคน2 3เม็ดเดียวนี่แอดชอบนะคะ ชอบ ไม่มีอะไรค่ะหาเอาในนี้เลยค่ะเม็ดเดียวทุกคน อันนี้แอดชอบเฉยๆนะคะพวกนี้แอดตามอยู่แล้วเนาะ หานำแต่เลขเจ้าของนะช่วงเลขวันลอยกระทงนะคะก็วันที่27 15ค่ำเดือน12นะคะ12ก็มาเมื่อวานเนาะแต่ว่าไม่มา3ตัวนะคะวันนี้ใครชอบลองตามดูนะคะ เลข3ตัวของเมื่อวานนี่แหละค่ะแอดว่าวันนี้มันต้องมาออกวันนี้แหละค่ะหาตามอเดอร์ใครชอบตัวไหนก็ ของเมื่อวานน่าจะมาออกวันนี้นะคะสำหรับ เลข3ตัวตารางเมื่อวานนี่ก็สวยเด้น่าจะมาออกวันนี้หรือเปล่าแอดก็จะตามอยู่นะคะตารางเมื่อวาน ไม่ได้เขียนเอามาเพิ่มให้ในนี้นะคะเอาแค่ตารางนี้แหละทุกคน เดี๋ยวก็กลับมาตายรังอีกเหมือนเดิมนะคะ ไปตัวนู้นตัวนี้สุดท้ายตัวในตารางแตกหมดเลย มัวแต่ไปตัวอื่นค่ะ อันนี้นะคะในตารางมี358 4796นะคะ358 4796 345 349 385 389นะคะ745 749 785แล้วก็789นะคะอันนี้เป็นตัวในตารางนะคะใครจะ วินในตารางก็คือ มีโอกาสได้ทุกหวยนะคะเมื่อวานนี้ก็ ถ้าวินในตารางเมื่อวานนี้ได้ตั้ง1 2 3หน่อยนะคะจะมาหลุดหน่อยพิเศษหน่อยพิเศษนี่ ใครชนะนี่เก่งมากนะคะหน่อยพิเศษไม่หามก็เบิ้ลก็0ค่ะ หน่อยพิเศษจะอยู่แค่นี้นะคะไม่หามไม่เบิ้ลก็0ค่ะหน่อยพิเศษ แต่ว่านางทิ้งหามไปนานมากนะคะนานมากนานนานจริงๆนะคะสำหรับแอดว่าโอ้ก็ไม่นานนะเมื่อวานวันก่อน332เมื่อวานนี้757หวยวันสิบ่ศูนย์บ่โอ้นะน้อยแยกให้ไว้ที่90เนาะ เอาไปพิจารณากันดูนะคะส่วนอันนี้แอดออกมาจากอันนี้นะคะส่วนตัวนี้นะคะก็369ก็คือพวกนี้เลยนะคะเลขแปลงมา469ก็คือเลขพวกนี้เลยนะคะเลขแปลงมา569ก็คือพวกนี้เนาะเลขแปลงมาก็ เลขทูบก็วันสุดท้ายแล้วเนาะไม่รู้จะแตก3ตัวไหมนะคะเวลาเรามี569ก็ไม่มาแต่ว่าอีพวก560 561มันไปแตกหุ้นดีค่ะพวกนี้ ไปแตกหุ้นดีนะคะ สำหรับเลขธูปของวันนี้นะคะ เลขธูปของวันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดห้องพระเลยนะคะ เดี๋ยวแอดปัดฟงปัดฝุ่นนู่นนี่นั่นเปลี่ยนน้ำนะคะ ก็คงจะสายสักหน่อยนะคะ เกือบเที่ยงเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ เดี๋ยวทำเสร็จยังไง เดี๋ยวจะลงให้นะคะ เผื่อได้โชคร่วมกันเนาะ วันนี้ก็วันลอยกระทงด้วยนะคะ ไปลอยกระทงไหนกันเลยบ้าง มารายงานตัว ไปก็ไปหาของกินเนาะ เราแก่กันแล้วเนาะทุกคน <laughs> ให้หนุ่มสาวเขาลอยกัน เราแก่กันแล้ว โอ้ สมัยเป็นสาวถ่าแต่วันลอยกระทงเลย <laughs> โอ้ย บักใดน้อสินัดกูอะติ แอดนี่ใช้ชีวิตบ่คุ้มเด้อ มีผู้บ่าวบ่จักคนหนึ่งเด้อทุกคน ใช้ชีวิตบ่คุ้มอีหลี โอ้ย มันต้องมีหลายๆคนตั๊ว ด้วย สมัยเป็นสาวเด้ สมัยเป็นสาว รักแรงหึงแรงเลย สมัยเป็นสาว ผมก็สั้นๆเกรียนๆเนาะ สมัยเป็นนักเรียน โอ้ย จอบแต่วันลอยกระทงว่ะ เพิ่นก็ว่าเพิ่นงามคักแหล้ว เพิ่นก็ว่าเพิ่นคักที่สุดในย่านนั้นแหล้ว ว้าย บาดพอมาย้อนเบิ่งรูปเจ้าของ <laughs> นั่งหัวขวน อันผมก็ฮอดติ่งหูว่าติ โอ้ย จั่งแม่นเคี้ยวคัก คืออยากหัวอีหลี ผู้บ่าวก็หัวเกรียนๆ อันพอมาคิดเบิ่งแล้ว โอ้ย เพิ่นเป็นตาเลี้ยงกูรอดบ่น้อวะ <laughs> ชีวิตจริงกับในนิยายว่าติ โอ้ย แอดมักอ่านนิยายค่ะ ชีวิตเพ้อฝัน ถ้าไม่เห็นแอดนี่ไม่ต้องถามหานะคะ ช่วงนี้ติดนิยายค่ะ นิยายแปลนะคะ อ่านไปแหน่ก็บ่ฮู้เรื่องดอก จักหน่อยก็ไปหาดำน้ำอ่านเอา เอา สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีนะคะ เจอกันอีกทีก็เลขธูปเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ